เฒ่า หมอดูที่เจ้าพามานี่เลาเป็นหยัง
นี่มันคือใบกล้วยวิเศษ ส่องเห็นอนาคตเจ้าของเบิด
ป๊าด ใบกล้วยเจ้านี่ มันวิเศษคักปานนั้นเลยบ่แม่หมอ
ฟังเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก สาม
สามเฮ้ยเฒ่าข่อยถืกเลขข่อยถืกเลขเฒ่า
ฮะอีหลีบ่เฒ่า
เฮ้ย เฒ่า เฒ่า ข่อยไปหาเล่นนำหมู่ก่อนเด้อ
โอ้ย ไปหาหมู่อีกแล้วบ่เฒ่า เออเออฝ่าวไปฝ่าวมาเด้ออย่าอยู่ค่ำนะ อย่าให้ข่อยหูนะว่าเจ้าไปกินเหล้าอีกนะ
เออข่อยไปกินเหล้าดอกข่อยไปเล่นนำหมู่ซื่อ
เออเห็นมันคือคำเว้าเจ้าอย่าให้หูนะว่าไปกินเหล้าสั่นเจ้าตายแท้
เนี่ยคือบ่แม่นพี่นก โอ้ เฒ่าเฒ่า ข่อยกลับมาแล้วเฒ่า
ป๊าด จนค่ำมันจนมืดล่ะ เจ้าผึ่งมาบ่ ไปโดนปะนี่ เจ้าไปกินเหล้ากับหมู่มาแม่นบ่นี่
บ่บ่เฒ่าข่อยบ่ได้ไปกินเหล้าข่อยแบบไปหาผู้สาวมา
ฮะ อีหยังนะ เจ้าไปหาผู้สาวมาซั่นบ่ เออแล้วไป ข่อยนึกว่าเจ้าไปกินเหล้า
เฮ้ยเออ เฒ่าข่อยบ่ได้กินเหล้าดอกข่อย บ่ได้กินแม้แต่หยดเดียวเลย
เออเฒ่า ข่อยหิวข้าวเว้ยตั้งแต่เช้ามานี่ข่อยยังบ่ได้กินข้าวเลย
เอ้าเฒ่า เป็นหยังเจ้าคือบ่จ้ำปลาแดกถ้วยเก่าแต่มื้อวานกิน มื้อเช้านี่ข่อยก็จ้ำปลาแดกถ้วยนั้นล่ะกิน
โอ้ยมื้อใดก็พากินแต่ปลาแดกเว้ย ข่อยอยากกินลาบซี้นแหม พาข่อยไปกินแหน่
อุ้ย บ่ได้ดอกเฒ่าข่อยแพงเงินไว้ซื้อตัวเด็ดข่อย
โอ้ไอ้ไผ่ เดี๋ยวนี้เจ้าเห็นโตเดสสำคัญกว่าเมียบ่เดี๋ยวนี้
อุ้ย มันก็บ่แม่นจั่งซั้นดอกเฒ่าแต่ว่ามันคือความจริง
เฮ้ย
ถ้าซั้นน่ะ ข่อยไปซื้อตัวเด็ดก่อนเด้อเฒ่า ไปซื้อกับพ่อใหญ่อามนะถ้าซั้นข่อยฟ้าวไปก่อนเด้อเดี๋ยวพ่อใหญ่อามปิดหนีก่อน
สิได้กินบ่น้อลาบซี้นเห็นมันได้นะงวดนี้ไอ้ไผ่ให้มันเป็นคืองวดที่แล้วนะ
ว้า งวดนี้ มาแท้วะของกูนี่
พ่อใหญ่อามพ่อใหญ่อาม
อ้าวบักไผ่
จัดให้ข่อยแหน่นะหนักๆ
โอ้มึงจัดหนักอีกแล้วบ่ งวดก่อนมึงก็หนัก กูว่า มึงน่ะ จ่งเงินจ่งคำกินข้าวกินน้ำแหน่
โอ้ยเรื่องข้าวเรื่องน้ำน่ะเจ้าบ่ต้องเป็นห่วงข่อยดอกพ่อใหญ่อามปลาแดกข่อยอยู่เรือนน่ะบักหลายหนึ่ง
เอ้าบักอันนี้ แล้วเมียมึงอะเดะ บ่คิดสิให้เขากินซี้นกินหมูแหน่บ่
โอ้ยก็มื้อแลงนี่ล่ะเดี๋ยวข่อยสิพามันไปกินซี้นนั่น
เอ้อ มั่นใจเนาะมึงเนาะ เอ้า เขียนให้กูโลดนี่
อ่ะนี่พ่ออามข่อยเซ็นไปก่อนเด้อ
อ้าวบักไผ่ งวดก่อนก็บ่ทันได้ให้กู โอ้บักอันนี้ เซ็นอย่างเดียว
มาเร็วๆ
โอ้ย เฒ่าเจ้าสิพาข่อยไปเบิ่งหยังดุงดุงดุงดวงหยังอยู่นี่
เอ้าก็ไปเบิ่งนั่นตัวเฒ่าชีวิตเฮาสองคนนี่บ่เคยร่ำเคยรวยขึ้นเลยข่อยว่ามันต้องเป็นกับดวงแท้ๆเลยมา
โอ้ยเจ้าเสื้อหยังดุงดุงดุงดวงเนี่ยเสื้อเล็กคณิตในหัวข่อยเป็นหยังนี่ เฒ่า หมอดูที่เจ้าพามานี่ต้องเป็นหยัง
เออมันก็เสียเส้นแบบนี้แหละแต่ว่าหล่อนเบิ่งแม่น
มา สามโตตรงมาแล้ว
นั่นข่อยว่าแล้วเฒ่าเจ้าน่ะต้องมาหาเรา
อ้าเจ้านี่คนเดียวกันกับข่อยเลยเด้แม่หมอ
อืม พากันมาหาข่อย พวกเจ้ามีอีหยังล่ะ
โอ้ยแม่หมอข่อยก็ว่าสิพาผัวข่อยน่ะมาเช็กดวงเช็กหยังนำเจ้านี่ล่ะ มาเบิ่ง บ่รวยขึ้นเลยนับมื้อมีแต่จนลงจนลงเจ้าว่าเป็นกับอิหยัง
เอาเฒ่าก็เฮานี่ยังบ่ได้ถูกโตเด็ดคือบ้านคือเมืองเขาเนาะเฮาสิรวยได้จั่งใด
โอ้ย ซ้ำเบิ่งดวงคนให้ร่ำให้รวยนี่แม่หมอเบิ่งบ่ยากดอก
คันซั้น ก็เบิ่งให้ผัวข่อยแหน่ติล่ะแม่หมอ
ไส คันซั้นก็เอาลายมือมาเบิ่งมันก่อนน่ะ เป็นหยังมันคือจนคักจนแน่แท้
อ้าวแม่หมอ
อืม โอ้ยเรื่องพอปานนี้นี่เอง อ้าวนี่นี่มันคือใบกล้วยวิเศษส่องเห็นอนาคตเจ้าของเบิด
ปาด ไอ้กล้วยเจ้านี่ มันวิเศษคักปานนั้นเลยบ่แม่หมอ ส่องเบิ่งนี่ก็เห็นอนาคตโลด
แม่น แค่ใบกล้วยนี่ล่ะก็ส่องเห็นอนาคตเจ้าแล้ว ให้เจ้านั่นเอาใบกล้วยนี่ ปิดตาเจ้าของไว้เด้อข้างหนึ่ง แล้วอีกข้างหนึ่งนั่นให้เจ้าหลับตาไว้ แล้วเจ้าน่ะสิส่องเห็นอนาคตเจ้าของ
เฮ้ย อีหลีบ่แม่หมอ เฒ่าจะลองเบิ่งแหมจะได้รู้ว่าอนาคตเฮาสิเป็นจั่งใด
ไอ้เฒ่าข่อยสิลองยามนี้ล่ะ เอ้า มืด มืดตึ๊บ มืดตึ๊บ เอ้า แม่หมอ ข่อยคือบ่เห็นหยังข่อยเห็นแต่ความมืดมน
เออ นั่นล่ะอนาคตของซุมเจ้าสองคน พวกเจ้านั่นบ่พากันสร้างเวียกทำงานหยัง ขี้คร้านก็ขี้คร้าน นอนตื่นก็สวย ยามใดมันสิรวย
โอ้ยเฒ่าพาข่อยมาเบิ่งอีหยังนี่น่าเบิ่งก็บ่ได้อีหยังไปเมื่อ เสียเวลาข่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเฒ่าก็แม่นความเลาอยู่เดะล่ะ เราบ่พากันสร้างเวียกสร้างงานอิหยัง มื้อใดเราสิรวย
มื้อแลงนี่แหละสิรวยไปไปลุ้นนำข่อย
โอ้ยเดี๋ยวเฒ่า โอ้ย
ฟังเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก สาม สาม สาม
สามเฮ้ยเฒ่าข่อยถือเลขข่อยถือเลขเฒ่า
ฮะอีหลีบ่เฒ่าคะซั้นมื้อแลงข้อยก็ได้กินลาบซี้นแล้วติ
บ่ว่าแต่ลาบซี้นแล้วเฒ่า ออมซอยจุซูชิอิหยังก็ได้เฒ่าแพงๆนั่นข่อยซื้อได้เบิดเลยเลยเฒ่า
อีหลีบ่เฒ่าคะซั้นไปตอนนี้ ไปตอนนี้เลยเด้อเฒ่า เออ แต่ว่า บิลเลขเจ้าอยู่ไสล่ะ
นี่เฒ่าตอนนี้ข่อยน่ะพร้อมไปเอาเงินกับพ่ออามได้ทุกเมื่อ
อุ๊ยเฒ่า เราสิเซาจนแล้ว เราสิรวยแล้ว
โอ้
โอ้ยเฒ่า ลาบซี้นร้านนี้ แซ่บอีหลี ถูกใจข้อยแรงเลยเฒ่า
เฒ่ามื้อหน้านี่เดี๋ยวข่อยพาไปกินอีกเด้อเฒ่า
เออ ได้เลยเฒ่า เดี๋ยว ข้อยไปเข้าห้องน้ำคราวหนึ่ง
เดี๋ยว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 เด้อ ข่อย ข่อยอยากเฮ็ดบิลเลขเสีย ข่อยฝากไว้นำเจ้าเด้ออ่า อืม
เออ เอาไว้กับข้อยนี่ล่ะ จั่งบ่เสีย โอ้ย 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 เงินกูคือเก่าแหมแท้ เอาบิลเลขไว้นี่แหละ <laughs> เงินเรา ปลอดภัยที่สุดแล้ว
อืม บ้า เงินกูเนี่ยมันคือเก่าตายแท้ ถือเลขมาสามตัวตรงนี่ เฮ็ดบ้านให้เมียกูใหม่ก่อนนะ เผาแม่มันเจ็บแล้วก็สร้างใหม่โลดโอ้ย ใหม่เราเงินกูสร้างใหม่เผาแม่มันเจ็บโลดสร้างใหม่สร้างว่าหรือวะ
โอ้ย โอ้ย คิ้วอีหยังวะ คือจั่งอีหยังใหม่นี่ เฒ่า เฒ่า ตื่นซะแหมเจ้าไปเอาเงินค่าเลขซั้นบ่
เออ เออว่ะเงินค่าเลข แล้วแล้วแล้วบิลเลขอยู่ไสล่ะเฒ่า
บิลเลขบ่ เจ้ามาฝากไว้กับข้อยบ่เฒ่า อยู่ไสวะ โอ๊ย โอ๊ย เงินกูคือเก่าแหมแท้ เอาบิลเลขไว้นี่แหละ <laughs> เงินเรา ปลอดภัยที่สุดแล้ว อ๋อ ข้อยจำได้แล้ว ข้อยน่ะ เอาไปเหน็บไว้ หน้าต่างเรือนห่างๆของเรานี่เฒ่า
เฮ้ย โอ้ย เจ้านี่ไว้หน้าต่างเงินเฮาเฒ่า โอ้ยดวงเฮาคือสิบ่รวยคือบ้านคือเมืองเขาดอกเฒ่า
เอ้า คือว่าจั่งซั้นล่ะเฒ่า
ก็ข่อยว่าสิเอาเงินกับพ่อใหญ่อามมาสร้างบ้านหลังใหม่ข่อยก็เลยเผาบ้านหลังเก่าถิ้ม
ฮะ เจ้าเผาบ้านถิ้ม โอ๊ย เฮ้ย คนกูคือสัวแท้